เช้านี้ของแม่หนิงนะคะแม่หนิงตื่นมาแม่หนิงก็ไม่รู้จะกินอะไรเนาะเพราะว่าอยู่บ้านคนเดียวนะคะ ก็เขากลับบ้านสงกรานต์กันหมดเนาะแม่หนิงก็เลยไปเจอไข่นะอันดับแรกแม่หนิงก็จะต้มไข่ไว้ก่อนเลยนะคะแม่หนิงชอบกินไข่เป็ดนะ บางคนกับสิบอค่อยมักปานใดนะคะเพราะบอกว่ามันคาวนะ เห็นไหมเมื่อกี้ตู้แม่หนิงรกมากๆเลยนะคะ เพราะว่าแม่หนิงชอบตุนของนะซื้อมากองกองไว้แล้วก็ ไม่ค่อยได้กินหรือว่ากินไม่ทันนะคะ ซื้อมาทีก็จะเยอะมากๆเลย แล้วก็ยังไม่มีเวลาได้เก็บนะคะ ก็ทำงานทุกวันนะ คิดได้ว่าตัวเองมีโปรตีนเกษตรนะเพิ่งซื้อมาด้วยนะ คิดได้อยู่เมนูหนึ่งที่ตัวเองตอนซื้อนะคะ คิดว่าอยากจะกินกระเพราเจนะคะ เพราะว่าแม่หนิงเคยกินแล้วรู้สึกว่ามันอร่อยมากๆเลย ก็เลย ตั้งใจที่จะซื้อมาทำผัดกะเพราเจนะคะ ก็จะผัดใส่กับ เห็ดนะคะ มีเห็ดมาด้วยหนึ่งแพ็ค อันดับแรกแม่หนิงก็จะเอาโปรตีนเกษตรที่แม่หนิงได้มานะเอามาเติมน้ำไว้ให้มันฟูก่อนนะคะ เพราะว่ามันแข็งเนาะตอนแรกมันก็จะ เทน้ำไว้ให้มันอม อมน้ำนะคะ มันจะได้ฟูขึ้นมาแล้วก็กินง่ายเนาะ แม่หนิงก็จะเตรียมเครื่องโดยการใส่กระเทียมกับพริกซอยนะ ผัดให้หอมแล้วแม่หนิงก็จะตามลงไปด้วยเห็ดที่แม่หนิงผัดก่อนนะคะ ผัดให้เห็ดสลดแล้วก็ตามด้วยโปรตีนเกษตรนะคะ ก็อย่าลืมเทน้ำออกนะคะ ที่เราแช่ไว้เมื่อสักครู่นี้นะ ผัดให้มันเข้ากันเมื่อสักสักครู่แล้วแม่หนิงจะปรุงเหมือนกระเพราเลยนะคะ เพราะว่าแม่หนิงไม่แน่ใจว่า อาหารเจเขาปรุงแบบไหนเนาะแต่ว่าแม่หนิงจะปรุงตามรสชาติที่ตัวเองอยากกินแล้วกันนะคะ ก็แม่หนิงจะใส่ธรรมดาเลย ใส่รสดี ใส่อูมามิ ใส่น้ำปลา ใส่ซอสปรุงรส แล้วก็ซอสหอยตามลงไปนะคะ แล้วก็เหยาะน้ำตาลตามลงไปนิดนึง <coughs> อาจจะพากไม่ตรงคลิปเท่าไหร่นะคะ ก็ เป็นกำลังใจให้แม่หนิงด้วยนะแม่หนิงก็เป็นคนที่พากไม่เก่งนะคะ ก็ ผัดสักครู่แล้ว ก็คิดได้ว่าตัวเองอ่ะไม่มีใบกระเพราในตู้เย็นเลย อ้าวทำยังไงดี แม่หนิงก็เลยเดินไปหลังบ้านนะคะ ไปได้ใบ โหระพามานะ ชิมรสดูแล้วแม่หนิงก็ยกเยี่ยมให้ตัวเองนะคะ นี่เป็นใบโหระพาที่แม่หนิงเอาไปเหน็บเหน็บทิ้งไว้นะคะ มีอยู่ต้นเดียวเก็บมาได้แค่นี้เลยนะคะ ก็อร่อยดีเหมือนกันนะคะ รสชาติที่แม่หนิงทำมันจะ คิดถึง ผัดหอยลายนะคะ มันจะนิ่มๆนะ โปรตีนเกษตรมันจะเคี้ยวง่ายกว่าเนื้อหมูอะไรต่างๆนะคะ ก็ถือว่าผ่านเลยนะคะสำหรับท่านไหนที่มีคำแนะนำเกี่ยวกับทำอาหารเจก็แนะนำแม่หนิงกันเข้ามาได้นะคะ เพราะแม่หนิงไม่มีความรู้เรื่องการทำอาหารเจเลยนะคะ อันนี้คือกินคนเดียวนะ แม่ก็จะห่อไปกินที่ทำงานด้วยนะคะ มากินด้วยกันนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมมาเป็นกำลังใจให้แม่หนิงนะคะ